มีอีกคลิปหนึ่งฮะคุณผู้ชมฮะเป็นคลิปที่เชียงใหม่ฮะฉุนทุบกระโปรงรถกระโดดถีบฝรั่งบางคนบอกว่าเป็นกระโดดแบบฟรีคิกเลยเนี่ยนะฮะผมเป็นเรื่องของหนุ่มโคตรจะแมนฮะเก่งกับคนแก่กระโดดถีบชายชาวต่างชาติ อายุ 80 ปีล้มกลิ้งหงายเลยฮะฉุนเรื่องอะไรที่ถูกตบกระโปรงรถสาเหตุเพราะตัวเองไม่ยอมจอดรถตรงทางม้าลายให้คนเดินข้ามถนนเราไปดูคลิปนี้ฮะนี่ผู้ก่อเหตุเอาคุณผู้ชมดูก่อนแล้วกันฮะ
โอ๊ยโอ้โฮ
อย่างนี้เลยอ่ะ โอ้ย คนแก่เป็นชาวต่างชาติก็ล้มสิครับ
โอ๊ย
อย่างนี้เลย นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะครับจับภาพชายหนุ่มคนหนึ่งครับที่ลงมาจากรถเก๋งสีขาวที่จอดอยู่ริมทางโอ้โหฝรั่งล้มเลยฮะ
มึนเลย
มึนเลยฮะแล้วปรากฏผู้ชาย นี่พลเมืองดีเข้าไปช่วยฮะWhat's happened นี่ไปถามเลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะแล้วก็ช่วยคุณพี่เนี่ยนะฮะหรือคุณลุงเนี่ยนะฮะเป็นชายชาวต่างชาติครับคุณผู้ชมครับ
อืม โอ้
อย่างที่เห็นคลิปเมื่อสักครู่ครับก็คือหนุ่มรายหนึ่งเนี่ยเขากระโดดเขาลงมาจากรถเก๋งสีขาวที่จอดอยู่ริมทางวิ่งข้ามถนนไปกระโดดถีบชายชาวต่างชาติสูงวัยรายนี้เนี่ยแหละครับจนล้มกลิ้งล้มหงายไปทับรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่จนล้มลง2คันครับหลังจากนั้นก็มีพลเมืองดีกับรปภ.เข้าไปช่วยเหลือนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งครับบนถนนเชียงใหม่ลำพูน
ผ่านมาไม่ยอมจอดให้เปิ้ลข้ามไปเหีย แกก็เลยไปตบรถเก๋งคันนั้น
ตำบลวัดเกตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปสอบถามรปภ.
รถเสร็จแล้วเก๋งก็เลยโมโห
เนี่ยครับคนที่ช่วยคุณลุงเนี่ยแหละครับรปภ.บอกว่าเห็นรถเก๋งสีขาวของผู้ก่อเหตุขับมาจากตลาดสันป่าข่อยครับมุ่งหน้าไปทางถนนเชียงใหม่ลำพูนพอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางม้าลายสำหรับให้ลูกค้าของซูเปอร์มาร์เก็ตข้ามถนนปรากฏรถเก๋งสีขาวคันนี้ที่กระโดดเนี่ยนะฮะตอนแรกเนี่ยไม่ยอมหยุดให้คนข้ามครับทำให้ชายรายนี้ซึ่งทราบว่าเป็นชาวออสเตรเลียอายุ 80 ปีใช้มือตบฝากระโปรงรถเก๋งสีขาวทำให้หนุ่มรายนี้เขาไม่พอใจสิครับจอดรถข้างทางเลยแล้ววิ่งไปกระโดดถีบตามที่เห็นในคลิปนี่แหละครับเอาลองไปฟังเสียงของรปภ.ของซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ครับ
คือฝรั่งเนาะเวลาข้ามทางม้าลายไอ้ ทางม้าลายปุ๊บเนี่ยไอ้รถเก๋งมันขี่ผ่านมาไงขี่ผ่านมาไม่ยอมจอดให้เปิ้ลข้ามไปเหียแกก็เลยไปตบรถเก๋งคันนั้น พอตบรถเสร็จแล้วเก๋งก็เลยโมโหว่าคิงตบรถมาทำไมอะไรประมาณนี้คนไทยเนาะสุดท้ายแกก็เลยกระโดดถีบฝรั่งเลยฝรั่งแก่แล้วไอ้เป็นออสเตรเลีย
เจ็บเยอะไหมฮะ
มาแก ก็เป็นแผลถลอกเนี่ยครับเป็นเลือดแล้วก็ตรงเนี้ย
เอาละครับแต่ว่าหลังจากเกิดเหตุครับปรากฏว่าคนขับรถเก๋งหัวร้อนก็สงบสติอารมณ์แล้วสุดท้ายก็ขอโทษชายชาวต่างชาติครับแล้วก็แสดงความรับผิดชอบด้วยการพาไปโรงพยาบาลและออกค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลให้ทั้งหมดแต่ชายชราคนนี้ไม่ได้ถือสาอะไรครับแล้วก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาราวด้วยตำรวจสายตรวจสภ.แม่ปิงก็ช่วยเหลือนำชายชราไปส่งที่บ้านพักนะครับคือเอาล่ะพอตอนหลังมีสติขึ้นมาว่าเราไม่น่าทำเลยนะ
อืม อื มค่ะ
แต่คือเหตุการณ์มันเกิดไปแล้วไงคุณผู้ชมเอาเป็นว่า ก็ทางด้านของชายชาวต่างชาติรายนี้เขาก็ไม่เอาเรื่องเอาราวนะครับแต่ว่าก็ถือเป็นบทเรียนแล้วกันนะครับผมเรื่องของอารมณ์คุณผู้ชม
ค่ะ จริงโอ้โฮนี่ถ้าคนเอาเรื่องนี้เอาเรื่องหนักเลยนะคะ
ครับ
ล้มทั้งยืนขนาดนี้เลย
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง